วัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ mascoz นะครับผมทีนี้เนี่ย ผมจะเลือกตัวละครไหนเป็นตัวเริ่มต้นดี สิ่งที่ใกล้เคียงกับแตงกวา มันหันซ้ายหันขวาดูไม่ได้เหรอ ก็เป็นสาวหูสัตว์ผู้ชายทั่วไป taste ดี You my soda pop ไปโซดาอีกแล้ว เราเอางี้แล้วกัน อ่ะแฮแต่งตัวจริงด้วย เฮีย นี่กูหันซ้ายหันขวาไม่ได้จริงดิ เฮ้ย ให้อัวหันเพื่อตรวจโมเลกุลัม <laughs> โอ้อันนี้เป็นโมเดลสำเร็จเนาะ อ่าฮะ เอ้ยพวกนี้ก็ออกโทนญี่ปุ่นก็โอเคอยู่แล้ว อ๋อมันเป็น base ใช่ปะ อ่ะ change base เป็นคนนี้ ไอ้ยา เฮ้ย base นี้ดูสมจริงกว่าเยอะเลย ไปโซดาป๊อปไอ้เหี้ย <laughs> เยอะไหมโซดาป๊อปเยอะ <laughs> เยอะไหมเป็นโซดาป๊อปมากมึง เฮ้ยเราซื้ออันนี้เราไม่แต่งอะไรเพิ่มเติมสักเท่าไหร่เลยอะ เสื้อผ้าเหรอ เราหันซ้ายหันขวาไม่ได้ไงถ้าหันซ้ายหันขวาได้ผมจะไอ้นี่นิดกว่านี้ บึ้ม <laughs> คนดูบอกควยมากเลย ฮิปโอเค ไหล่ปานกลางดีแล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ หน้าตาโอ้สดใสเกินไอ้เหี้ยดูร้ายๆหน่อย อันนี้ก็ โอ้ดีครับเจ <laughs> อ๋อ use in on time limit ด้วยชิบหาย อ๋อคือเราต้องซื้อเหรอ อ๋อนี่เป็นริ้วรอยบนหน้าเราไม่ต้องมีแล้วกันหรือจะมีดีอ๋อสีผิวริ้วรอยเลยเหรอสีผิว นี่แซบอยู่แล้วแซบ เห็นแล้วแซบเลย อ๋อนี่ตาดำ หัวใจพี่ได้ไหม ไม่มี ว้า ดูร้ายๆหน้าตาดูร้ายๆโอ้โหเหี้ย โอ้โห ปลาอันเนี้ยสีแดงอยู่ไหนวะสีแดง <laughs> Odd eye อ๋อทำ odd eye ได้คือตาสองฝั่งคนละสีกัน odd eye เปล่า odd eye เปล่าตาขวา เฮ้ย นี่น้อยดูมีพลังงี้ <laughs> คิ้ว อย่าคิ้วปกติดีแล้ว ฟันในน้องมีเขี้ยวพอ หูคนเนี่ยแหละ อือฮึ อายแชโดว์นี้ดุพออยู่แล้ว ปะแป้งหน่อยไหม นี่ brush on สักนิดนึง ทาลิปแบบไหนดีที่จะเป็นเจ เราชอบอันแรกอยู่แล้วนะ มาร์ค แมว ทรงผมว่ะ มึงจะมีทรงผมผู้ชายมาทำหอกอะไรนี่ตัวผู้หญิง กูน่าจำเลขแรกไว้ว่ะ อ๋อ นี่คือความสปินของมันอีก มันหันซ้ายหันขวาไม่ได้เนี่ย <laughs> อารมณ์เสียแทนแล้วกู เสื้อ โอ้เฮ้ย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 ได้ เสื้อนี้ได้ ซานต้าเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ได้ อันนี้ผ่าน แท้แท้อันนี้ก็ชุดธรรมดา ชุดนักเรียน ชุดเมดไม่ใช่ เฮ้ย อันนี้ก็เป็นออกนักบัลเล่อยู่นะ ราชินีน้ำแข็งเลยมั้ยล่ะ เฮ้ย แต่ตัวเมื่อกี้ได้เลย เมื่อกี้ได้เลย ที่เหลือคือนักเรียนสะพายกระเป๋า อ๋อ นี่ชุดคลุมเหรอ ไม่ต้องมี ข้างล่าง อ๋อ คลิกทุกคนคลิกอันนี้ เฮ้ย ไม่ มันจะมีเฉดที่ใช่ของมันอยู่ ไม่มันจะไม่แดงอย่างนี้ ทุกคนไม่เข้าใจกูไอ้เหี้ย มันจะออกเทานวลๆ ไอ้เหี้ย อาจารย์บีเดินมาตบพัวไอ้กิตนา มันจะออกเทานวลๆหน้ากัด เราชื่ออย่าเพิ่งมาเด็ดกะโหลกเบิร์ดกะโหลกพ่ม เราชื่อบอกเอ๊ะ คุณนะ ถ้าจะเอาสีเทานั่นคือคุณนะ อาจารย์ก็ให้หนูหน่อย เอ๊ะอาจารย์บอกเอ๊ะมันได้มาจากใครวะไอ้สีเทานี้ จริงมันจะออกเทาหน่อยๆนึงอะ มันก็จะออก ซีดๆนิดนึง <laughs> ปะรองเท้าไอ้เหี้ยเวิร์นเวอร์พอแล้วรองเท้า ฟ้าได้ปะล่ะ ได้เข้าข้างบน ไม่ใช่แล้ว แม่ ปรับเป็นแล้วเว้ย แต่มันต้องฟ้ากว่านี้เปล่าวะ อันนี้แหละ เข้าข้างบนยัง ต้องซื้อด้วยเหรอ No item to buy แล้วกูเป็นตัวนี้ได้ไหมกูถามก่อน อ๋อคือมีชุดชั้นในด้วย เยี่ยม <laughs> กูไม่บายกูเซฟเลยได้ไหม เออ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ที่จัดท่ามาเมื่อกี้ มึงคอยดู นี่คือใคร นี่คือเร็วเทพเนี่ย กูเปลี่ยนไม่กี่ที่หรอก 1 2ใช่ป่ะ 3 นี่ กูเป็นคนที่จำองค์ประกอบได้ครบหมด ออสไอ เอากำเวน โอเค คิ้วปกติหนูมีเขี้ยวถูกต้อง หูคน จริงมันก็ มีให้เราคิดเยอะเรื่องเดรสนะ จริงไอเนี่ยเหมาะกับเดรสนี้ได้เลย ถ้าออกโทนฟ้าแบบเมื่อกี้ ได้ ชุดแฟชั่นเกินไม่ไหว เป็นไอ้ที่เราคิดดีแล้ว อันนี้ได้นะ ต็อกเป็นอันเดิม แล้วก็โทนสีเทาอ่อน รองเท้าเป็นส้นสูงเป็นรองเท้าเป็นอันนี้แล้วก็ ปรับโทน RGB เป็นสีฟ้า มาน้ำเงินแล้วก็ให้มันสว่างขึ้นโอเค อวตาร save avatar and clothes have save โอเคคือ save แล้ว done ใช่ไหม เรา create แล้วอ่ะหนึ่ง เรามีแค่อวตารหนึ่งก็พอตอนเนี้ย แล้วก็ สตูดิโอ เฮ้ยเราแต่งตัวแป๊บเดียวเรารู้เรื่อง ทำท่าใช่ไหม อันนี้คือไอ้นี่ก่อนเว้ย shot picture shot close up bust shot medium shot medium shot ไม่ว่ากูเลื่อนกล้องเลื่อนลงไม่ได้เนี่ย custom shot เอาไอชิบหายเลือกไม่ได้อีก อ้าวโอเควิว ชุดนี้ไม่ก็คอนเสิร์ตก็ทะเลอ่ะมึง มี gothic style ด้วยวะเฮ้ย คริสต์มาส คอนเสิร์ตอยู่ไหน อันนี้ดีกว่า อันนี้กลืนกับเสื้อเกินไป หนูอยู่ห้องนอนก็ได้ ไปเที่ยวก็ได้ ฉากหลังมันเบลอเกิน ชุดนี้เหมาะกับสถานการณ์แบบว่า ออกโทนคอนเสิร์ตแล้วมีสีดำกว่านี้ อันนี้กลืนเกินไปอันนี้ได้ อันนี้ก็ทองเกิน golden อะ You go up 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 but the moment เนี่ยติดลิขสิทธิ์ที่ ท่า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 กูจะเปลี่ยนท่าไปเรื่อยเด้งดีเฮีย <laughs> ไอ้แป๊บหนึ่งนะ กูเพิ่งรู้ว่าไอ้นี่คือทำหูแมวเว้ย จริงๆ เศร้าเลยอะ เฮ้ย มันคือท่าทำหูแมวเหรอ กูนึกว่าเป็นการแค่ชูสองนิ้วมาต่อหัวเฉย มี hard wave ไหม <laughs> โอ้ยหัวจะปวด เฮ้ happy wave นี้ก็ได้ท่านี้ได้ แล้วก็ อ๋อนี่คือใส่อารมณ์ไปอีกใช่ไหม อย่ามาเปลี่ยนลูกตากู มีเลือก iOS เลือก Android เลือกเว็บแคมด้วยเหรอ อ๋อมีฟิลเตอร์เหมือนเล่นเกม อย่าเลยเฮียกูสาวเวทีมาแล้ว หืม เรื่องอะไรล่ะกูต้องเอาสิ เออ แรมเต็มก่อนไหมเนี่ยเฮ้ย แรมทำงานหนักอยู่ทุกคนตอนเนี้ย แรมหมุนวิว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 เลย
Yeah, oh, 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 yeah. วันหยุดทำไรฉันนั่งต่อหุ่นไปเที่ยวกันไหมอยาก
แล้วไงต่อ capture เหรอ แค่นี้ save แล้วใช่ไหมหนึ่งรูป โคตรตรงภาพเลย เราเลื่อนคนตามใจชอบไม่ได้ดิประเด็นอันเนี้ย ซูมเข้าซูมออกใช้วิธีไหนก่อน เนี่ยอันนี้ก็ใกล้ใกล้ใกล้แล้วออกมา จริงๆเราแอบเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาทางนี้ได้อยู่ Control ต้องกด control แล้ว drag อ๋อ ไอ้เชี่ยกู รู้แล้วโถ นี่มี control แล้ว drag ออกมา ยะ เออ ต้องกดปุ่ม control ผสมกับปุ่มอื่นว่ะ เอ้ยยะ โง่ตั้งนาน <laughs> โอเคอ่ะรู้แล้วว่ามีภาพ ทิ้งไปเนี่ยไม่ใช้ เออ เสียหมดอะดูหน่อย มา แล้วก็ เปิดเวลาปิดเวลา Stream เหรอ ไอ้ stream เนี่ยเป็นอันที่ปวดหัวแป๊บหนึ่ง แล้วให้กูทำยังไงอะ stream แล้ว ไงต่อ สตรีมมิ่ง นี่คือ stream แล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย กูต้องไปนั่งเรียนอีกทีใช่ไหมว่ากูต้องทำอะไรกับมันบ้าง เออ ไปปารีสเลยลูกนี่โอลิมปิกเหรอเฮ้ย <laughs> ปากูไปนอกโลกแล้วตอนนี้ เออ แป๊บหนึ่งนะ อ้าว ชิบหาย แปลว่าที่เราบอกว่า stream ไปนี่มันขึ้น YouTube กูใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าต้องการ VIA URL เนี่ย มันจะเป็นไอ้นี่ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ ลิงก์ที่อันเดียวกับ OBS อะ แปลว่าเมื่อกี้เรา stream ไม่สำเร็จ นี่ เออ กด control แล้วเลื่อน <laughs> ไอ้เหี้ยตอนแรกกูไม่รู้ กูไม่ได้อ่านโง่เองเนี่ย ปี๊บ เนี่ย แต่อันนี้มันก็กลืนกับพื้นหลังเกิน แปลว่าพื้นหลังสีเข้มถูกแล้ว แล้วเอาออกไปดิ เออ นี่กูลอยฟ้าแล้วเนี่ย Capture Start Record now วิดีโออ๋อเราเลือกเป็นวิดีโอบนหน้าจอได้ แล้วพอเลือกวิดีโอแล้ว แล้วกูต้องทำอะไร มันไม่ได้ขยับได้ตามใจชอบทุกคนมันไอเนี่ย ไงอ่ะ โอ้แย่แล้วโอ้จ้าเศร้าจังเลยนั่นน่ะ คือเราสามารถแคปอีตัวเนี้ย ไปอยู่บนหน้าจอของไอ้นี่ได้เหรอ ตอนที่เรากำลังพูดอยู่แล้วให้มันสลับเป็นท่านั้นท่านี้เหรอทำเป็นกิฟต์ไว้นะ ใช่ปะ โอ้โหใกล้เกิน แล้วก็หลบไป เงี้ยเหรอ กูบอกตรงกำลังคิดอยู่จริงๆนี่พยายามไม่ให้มันเกินครึ่งชั่วโมงอยู่เนี่ย กูงงว่าตอนนี้กูต้องทำอะไรกับไอ้แอปนี้ได้ คนดูบอกแนะนำเฮียอะไรงงชิบหายเลย วิธีการถ่าย4ช็อต มันจะเลือกช็อตได้เนาะ Keep just keep yourself show สรุปว่ากูต้องไปเรียนรู้ก่อนจริงๆใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเขามีโชว์รูปที่แต่ละคนทำมา นี่วิดีโออ๋อเนี่ยมันก็เป็นสั้นๆอะไรอย่างนี้ โอเค มันก็เหมือนกับแอปแต่งอวตาร มันคือแอปแต่งอวตารไม่ใช่เหมือนมันคือเลยแหละมากูแต่งอวตารกูเสร็จแล้ว กู green screen แล้วกูไปโผล่ในช่อง YouTube กูแม่งเลยเนี่ย โอ้โห Background Effect เหรอ เอ้ย โอ้โห ที่กูเฟี้ยงเล่นเลยเนี่ยเอ้ย เปี้ยงโอ้แต่ละชิ้น เราต้องดาวน์โหลดมาก่อนด้วย โอเค กูให้20ดวงครับ เอ้ย คืออะไรเอา เยอะไปเอา5ก็ได้อะ มันก็เป็นเหมือนเดิมแค่ไอ้นี่ โอ้โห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 มีหยดน้ำไหมเออมี จัดให้เออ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  เฮ้ยเฮ้ย อะไรครับท่านผู้ชม ที่กูอยากคว้างหน้าไอ้แตงกวามามากเลยเนี่ย เอ้ยอ๋อมันมีให้เขาทำไอ้นี่ นี่คือรูปหัวแล้วใช่ไหม ให้เจลลี่แบร์โอ้เจลลี่แบร์ โอ้เจลลี่แบร์เออเจลลี่แบร์ สตีฟไอ้เหี้ยสตีฟ สตีฟอะไรอ่ะอ๋อนี่จิ้มแก้มไอเอฟเฟกต์ที่เพิ่มเข้ามามึงช่วยให้เข้ากับตัวละครได้ไหมเนี่ย ไอ้ควย <laughs> โอ้มันมี เอฟเฟกต์หัวล้านด้วยเหรอเอาขี้ไปแผลเอ้ย ค้อนไหนวะโป้ง โป้งเอียโป้งเอ้ยเอออันนี้ก็ดี เอามีหลบได้ด้วยเหรอ นึกถึงเรื่องอาราเล่มากเลย จริงๆแปลว่าอันนี้เราจัดท่าตัวละครเองเลยยัง ยิงมันได้มั้งถ้าจ่ายตังค์อะ ก็ขอบคุณที่คนที่รับชมผมรู้แล้วก่อนสุดเนี่ยบ้าบอกอแตก ถือว่าโอเค เป็นอะไรที่เล่นสนุกดี เรา import มาได้ด้วยนะ แต่ไฟล์มันต้องไฟล์อะไรนะ VRM หรือ VSF และต้องมี point ที่เท่ากันด้วย point ที่เท่ากันก็คือตัว skeleton น่ะ ตัว skeleton ต้องมีจุดขยับที่ตรงกันด้วย เขาน่าจะมี recommend ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยแหละ create ตัวอื่นมาได้ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม แล้วผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับและโซดาไปเต้นโซดาป๊อปไปฮะ โอ้โห จีนจีนจ๋า ใครนะในวินเบเกอร์อะ ซูโอ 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 ขอบคุณทุกคนที่รับชมผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ติ๊งต้องชิบหายเหี้ยอะไรกูเนี่ยไร้สาระสัตว์